โอเคครับก็สวัสดีนะครับผม Puppuppuan นะครับอยู่กับเกม Dunk City Dynasty นะครับเป็นเกมบาสเปิดใหม่นะครับก็เป็นเกมที่ผมมองว่าเอาข้อดีของ 3 เกมที่ก็คือ NBA Infinite นะครับแล้วก็ Slam Dunk Kuroko นะครับ3เกมเนี่ยเอามาทำเป็นเกมนี้นะครับคือรวมข้อดีของ 3 เกมนั้นเลยนะครับแล้วมาทำเป็นเกมนี้ ก็ระบบเกมโดยรวมๆนะครับตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เกี่ยวกับผู้เล่น NBA นะครับมีเรื่องของ rune นะครับเรื่องของ rune เรื่องของปลุกพลังนะครับ มีปลุกพลังด้วยนะครับเหมือนของคุโรโกะเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ skin นะครับ อันไหนล่ะ <laughs> skin นะครับskin ก็จะมีแบบว่าเพิ่มstatus พิเศษด้วยนะครับ ก็มีแบบค่าแต่งตัวค่าแฟชั่นอะไรด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะแบบว่ามีเขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์ท่าทางเอฟเฟกต์สเปรย์อะไรพวกนี้คือแบบมีเยอะมากนะครับโดยรวมว่าระบบเกมเนี่ยค่อนข้างทำมาดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เล่นหลายโหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ11แต้ม Dynasty 33 rank แล้วก็แบบ55นะครับ ก็มีหลายแบบหลายโหมดเลยนะครับ <coughs> ก็ ผมก็ได้มาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเมื่อมันเปิดเมื่อวันพุธนะครับหรือว่าวันพฤหัสเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับก็ได้มาลองเล่นแล้วก็เอ้ยสนุกดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี gameplay มาให้รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับสปอนเซอร์ของเราในวันนี้นะครับ Redeem Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์หากเพื่อนๆสนใจเติมเกมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
เฮ้ยเจอว่าทันแม่งยัง
Teams are
ไปทางน้อยใจซะละ
อุตส่าห์ตามมาเจอถึงนี้
I'm sure
มันไม่มาก็แบบมันก็งอมมาคืออารมณ์แบบ
And I will be your commentator.
คือรอ EK แต่ EK ไม่มาอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเกมก็
We'll start with a jump ball. And we're underway. Elevates. An explosive finish at the rim.
เออ มันสุโหดจังวะ
That shot was contested. The defense was all over that shot. The shot is contested. The D was too tight on that shot.
เอ้า
Fires away.
ไม่ลง
The shot bounces off the rim. Missed it.
ไอ้เหี้ยกดท่ามันไอ้นี่อะเดี๋ยวมันกดท่าไม่เหมือนที่
Watch out for the dunk.
มันเปลี่ยนไม่ได้อะ
Capela says not today. Shot clock winding down. Launches a quick shot.
อย่าไปยอมแพ้
The basket.
ไม่ชินเลย
A failed drive attempt.
ตบกัน ไม่เป็น
เหี้ยเลย
Some tight defense here. An open three on the way.
เขียว
Whew, missed an opportunity there. That's too far out.
ลง
Seth Curry from way outside.
กูหดไปว่ะเพื่อน
I can't believe it.
เอ้า
มึงโหดเหรอแล้วกูล่ะ
Goes straight for a three-pointer. That was not a good chance.
โนรีบาว
ไอ้เหี้ยมันตีให้ลูกเดียว
The shot is contested.
ฮะอันคอนเทสต์ได้ไง วะ
A missed attempt from three.
เพื่อน
โนรีบาว
No. Lays it up.
เบอา
Clarkson buries it down low.
ตกก็ได้ตกไม่ ได้อะไรวะ
No one was protecting the rim.
ตบง่ายขนาดนั้นเหรอ
เออ
เฮ้ยกูได้กลับกูอัพภาพมาใหม่ดังเดสโซนขอลูกหนึ่งดิ
คืออะไรนะ
The ball is stopped.
ดังเดสโซน
สวย ผมมีเอาตี
The defender is shaking off on that one. A tough three-pointer.
อุ้ย
Defense was all over.
กูยังตบกันไม่ได้เลย
ขอหน่อยขอหน่อยขอบอลหน่อย
พวกนี้เขาน่าจะพรเยอะกันแล้วอ่ะ
Capela elevates straight up, and there it is.
ต้องเล่นมาก่อนนะมั้ง
A big win for them.
อ้าวชนะแล้วเหรอ
ไม่เขาเติมน่าจะเติมกัน
โอ้
เข้าไปได้เลยเหรอวะ
Dynasty. Tip-off is next.
ถือว่าไม่น่าเกลียดเว้ย
เขาเล่นกันมาก่อน
แล้วกูเจอบอทปะเนี่ย
Capela, perfect timing on that block.
คนนี่ ว่า ชื่อมันชื่อเยสฟรี
Time is running out.
มัน
เยสฟรีสอง
ทำไมมันดูไอ้นี่ยังวะ
อากิล่าเหรอ
To the paint,
ผมยังไม่เคยเห็นแม่ง
เฮ้ย
George
ดังเลย
throws the hammer down.
ผมไม่รู้อ่ะ ดังใต้แป้นเหรอ
The defender cannot keep up. Shoots from way downtown.
ตบเร็วหรือเปล่า
You won't be making that shot every day.
อ๋อยัดแม่กูตั้งปุ่มผิดแล้วเนี่ย
Paul with the step back. Paul with the signature mid-range jumper.
เอาเนี่ยนะที
แป๊บนึงแป๊บนึง กูตั้งปุ่มผิดเว้ย
จริง แล้วกูเปลี่ยนชื่อยังไงนะไอ้เหี้ยกูลืมเปลี่ยน
มันมีบัตรเป็นชื่อฟรีหนึ่งใบ
โอเค
Quickly takes it to the rim. Clarkson makes an easy basket.
อี เคไม่มีครับ อย่างซึมรอยเคร่างสามไม่มาทีผมก็แบบรอไว้แล้วแบบ มันไม่มาก็เปลี่ยนเกม ก่อนแล้วกันรอมันมาก่อน
Create space with the crossover. A failed drive attempt. Adams sets a solid screen.
เฮ้ยทีมกูแหลมไปไหนเนี่ย
สกิน
Uncontested three-pointer. George
โอ้ใครบ้าน
ไอ้เหี้ยโดนสกิน
drains the three-pointer.
แหลมไอ้กูด่า
ไอ้เหี้ยปิงว่ะ
โอ้ทีม
That's some solid defense. With the block.
อุ้ย ตาดูโง่จังไว้
เกมนี้มันปิงด้วยเหรอ เออปิงข้าวเลย
Fakes the shot.
มันเป็นที่เน็ตจะ
Shot clock about to expire with the heavy slam.
เซิร์ฟไหนหรออันนี้ไม่รู้ครับ มันก็เล่นได้เล่นด้วยกันได้หมดนะ
เซิร์ฟไทยไม่เห
Great
เออ
รอเซิร์ฟสี่
defense. Paul makes a pass.
ปิง
เซิร์ฟสี่ป่ะ
เออปิง
Capela just denies the shot.
เอาแต่รู้ไม่ได้เพื่อนเพื่อนมันจ้วง
Forced the opponent to stop.
เฮ้ยเอา
เพื่อนจ้วงควาย
Paul with the clutch steal.
โอ้
Now that's what we call a brilliant pass.
ปักเพื่อนปักทุก
Whoa, great D.
โอ้ โหไอ้เหี้ยพลังสู้ไม่ได้เลย
ไม่รู้จะฟอล
A step back shot. Nice D on that play.
เจมาแล้ว
เฮ้ยวางวางวาง
เหม็นเหรอ
He's so crafty with the ball. Oh my goodness, what a move.
ตัวเฮีย อะไรกันบ้างวะเนี่ยกูงงที่หมาย
A long-range three-pointer. It's too hard to make a shot from that distance.
เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน
Blows by the D, cannot shake off the defender.
อ้าว
ไม่ผมติวได้
Seth Curry with the great anticipation.
มีตัดบอลด้วยเหรอวะ
Some tight defense here. A wide open three, Seth Curry.
ลง ลงลง
That's just way too easy.
มาแล้วครับเข้าไทยแล้วนะครับไป โหลดได้
And they're back on top.
เออไอ้ดังตัวเฮียตบไงวะ
A failed drive attempt.
มันไม่ลง
Create space with the crossover.
ไอ้เฮียมันบอกรูปลา
เฮ้ยกูมีตินี่หว่า
The defender is shaking off on that one. Going for the dunk.
โอ้ยเอ้ยมันสแปมไอ้เฮีย โลในตัด
He did not just miss that.
เออท่าเดียวกับโรสเลยอ่ะ
Fires one off. And that concludes our game.
เออมาดิ เยี่ยเกือบเตะ
Congratulations. That was an exciting game from the start to finish.
เฮ้ย win rate 100% หรอ
The players are warming up.
ผม ใช้ท่าตัวผมไม่เป็นเลยเนี่ยไม่
The show will be underway soon.
ได้
This is Kendrick Perkins, and you're playing Dunk City Dynasty. Okay, now, the opening tip.
อุ้ยเออ
อะไร
จำบอลยังไงวะไอ้เหี้ย
Shoots a fader.
กูก็ไม่รู้
อ้าวเหี้ยประตู
Boom. Secures the two-pointer.
อุ้ย ลง
ลงว่ะ
ลงเลยเหรอ
ไม่ว่างเลย
A clever fake.
เล่นในดีกว่าเล่น ใน
Capela says, not today.
อุ้ยอุ้ยหน้าทิมเลยเฮีย
อุ้ยค้างค้างโอ้ยโอ้ย
โอ้
The defender cannot keep up.
ไม่ลง ไม่ลงไม่ลง
Shoots from way downtown. You won't be making that shot every day.
เอ้ยเอา โหหลอกกู
Lays it in. Now that's too easy.
ได้ไงวะกู
It's a brand new ball game from now.
นี่
A long-range three-pointer. That's to be expected.
เอาโอ้โห
เฮ้ยอะไรวะ
กูนึกว่าได้
กูนึกว่าได้เหมือนกัน
Rises up.
อุ้ย
Boom! With the posterizer.
ที่บอลที่อะไรก็
เออ
Fakes the shot. Capela
เล่นเลยเล่นเลยเล่น
อุ้ย
with a big
ข้างในดีกว่า
มันเป็น
time block.
ไอ้ที่มันตกเป็นว่ะ
Oh my goodness, what a move.
เจ๊ไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A clever fake.
ช่วยอย่างเดียวละ
Fakes it, didn't shoot.
ว้า
โอ้แต่ทีมกูตบไม่เป็นว่ะ
Just casually drops it in.
สวับ
ไอ้เหี้ยตบไงอ่ะ
เฮียแล้ว
มันเป็นเท่าไหร่เมื่อกี้มันยึกใส่กูดิ
เรน่ามีอัลติ
Going for the dunk with the rim-rattling dunk.
เรื่องไอ้ที่
จริง
Create space with the crossover. Launches on top of defense. That was not a good chance. A wide open three.
ลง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 
Seth Curry hits it.
เอ อ
Defense needs to be better now.
เรียกว่ามันแม่นอยู่นะไม่มี รูน
นั่นดิ ตัวเกมมันมีรูนใช่ไหม
They got the lead. What a game.
มีรูนเกมมันมีรูนนะว่าแม่นอยู่นะ
อ๋อ แสดงว่า
Elevates. Boom.
จำเร็วเกินไอ้เหี้ย
Scores with a dunk.
ของบูจำช้าลิขสิทธิ์ NBA ใช่ครับ
They turned the tables.
ผมว่าบางรูปมันต้องเดินเก็บเลย
อุ้ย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 เหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
To the paint. Pure dominance on display right there. They pull one back.
ผมมีอติอยู่
Capela with the screen.
ไอ้เหี้ยอย่าเสีย3 แต้มพอแพ้เลยนะ
Going for the dunk.
โอ้ยตบหน่อย
โอ้โห
Throws the hammer down. And they're back on top.
ตบไม่ เป็นเพื่อนอีสัตว์
โอ้ เล่นเกมไหนตบเป็นมึงเนี่ย
สองแต้ม
Cannot shake off the defender.
สองแต้มพอสองแต้มพอ
โอ้ยมันโดนดันนี่
เออ
โอเค
And that's the final buzzer. What a performance from the home team. I'll see you next time.
เนี่ยตบยาก จังเลยว่ะ
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay นะครับ โดยรวมผมมองว่าก็สนุกนะครับ สนุกมากเลยแหละ แบบว่าเป็นอะไรที่เล่นแบบว่าฆ่าเวลาได้ดี แล้วก็ ถ้าหาอะไรกำลังหาอะไรเล่นเนี่ย ก็เกมนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ เกมไม่นานใช้เวลาไม่นานนะประมาณ5-6 นาทีก็จบเกมหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง ผม ได้มาเล่นก็ stream แบบโอ้ติดอยู่นะครับ แบบ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าใครได้ดูนะ โอเคก็เดี๋ยว คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ